สวัสดีครับผม ก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อจุดสองสองโดยเฉพาะเลย ก็คือปืนกระบอกนี้ Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี สิบห้าสองสอง จับถือปืนปลดแมกกาซีน ตรวจสอบลูกในรังเพลิงนะครับ ดึง คันค้างลูกเลื่อนนะครับ ตรวจเช็คในรังเพลิง ดูให้ดี ปืนปลอดภัย นี่เลย Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี สิบห้าสองสอง รุ่นลำกล้อง แปด นิ้วนะครับ ที่กำลังเห็นอยู่ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะฮะ เป็นปืนที่เล็กกระทัดรัดมากๆนะครับ มวลรวมนะครับของตัวปืนเนี่ย ถ้าเผื่อว่าไม่นับอุปกรณ์นะครับ เสริมเนี่ย อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ถือว่าเบามาก นะในปืนแบบนี้นะครับ ทางขวาของตัวปืน วัสดุที่ใช้ทำตัวปืนนะครับ ลำกล้องทำมาจาก carbon steel ด้านหน้าของลำกล้องเนี่ยก็จะมีเกลียวนะครับสำหรับติดปลอกลดแสงได้นะครับ handguard ก็จะเป็นช่อง M-Lock นะ โครงปืนเนี่ยเป็นโพลิเมอร์น้ำหนักเบานะครับ คุณแหลมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของปืนเนี่ยก็มีการตกแต่งนะครับตัวปืนเรื่องของการติดกล้องซูม แล้วก็ติด red dot พันท้ายสามารถยืดหดได้ตามสรีระของผู้ยิง นะครับ ในส่วนของแมกกาซีนนะครับ ก็จะให้มาสองแมกกาซีนนะครับ มีแม็กยี่สิบห้านัด แม็กหนึ่งนะครับแบบนี้ แล้วก็แม็กสิบนัดนะครับ ทั้งคู่เนี่ยถือว่าทำงานได้ราบรื่นดีมากๆ แต่จุดข้อระวังก็คือเรื่องของการบรรจุ นะไอ้เจ้าตัวลูกเนี่ยจะต้องเลี้ยงลูกให้ดีๆนะครับนำแม็กเสียบเข้าตัวปืนก็เรียบร้อยนะครับ ปุ่มปลดแม็กอยู่ที่ทางด้านขวา นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ นิ้วโป้งกด กดยุบดึงแม็กออกมานะ ทดลองนำแม็กสิบนัดเข้าใส่เนี่ย มันก็ให้ความกระทัดรัดเข้าไปอีก นะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่น่าสนใจ นะ น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของคะแนนเนี่ยประหยัดสุดๆนะต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับ กับปืน Smith and Wesson เอ็ม พี สิบห้าสองสอง กระบอกนี้
ต่อไปทดสอบตัวปืน Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี สิบห้าสองสอง นะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตร ยิงผ่าน กล้อง นะครับ ยิงผ่านกล้อง Red Dot นะครับ บรรจุ สิบ นัดนะครับ ผู้ยิงพร้อม ถนัดซ้ายนะครับ คุณแหลม พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัย เรียบร้อยนะครับ โอเค ไปดูที่เป้ากัน ระยะ ยี่สิบ เมตร ตอนนี้มาถึงที่เป้าแล้ว
กระจายตรงนี้
นี่นะครับ ยืนยิงนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันคือปืนยาวนะครับ ที่ใช้การประทับบ่าแล้วก็ยืนยิงนะครับ ถือว่าโอเคนะ กลุ่มถือว่าดีนะครับ นี่ ขอบพระคุณครับผม
ครับผม
ต่อไปผมทดสอบนะครับ Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี สิบห้าสองสอง กระสุน สี่สิบ เกรนนะครับ เป้าก็จะเห็นนะครับที่จอภาพนะ ความเท่ของปืนยาวก็นี่นะครับ ตัวนี้ไม้ปิงปองไปเป้าทางด้านซ้ายจบ <coughs> ปลดแมกกาซีน ดูในลำเพลินนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อย อ่ะไปดูที่เป้ากันนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ากลุ่มใช้ได้เลยนะครับ ยิงง่ายนะครับ ตัว Smith เอ็ม พี สิบห้าสองสอง ชุดนี้บรรจุ ยี่สิบห้า นัดนะครับ กระสุนคือ ซี ซี ไอ Standard Velocity นะครับ ยี่สิบห้า นัดนะฮะ ยิงกับตัว สมิธนะครับ ลำกล้องสั้นๆ อ่า พร้อมนะครับ ครบ ทั้งหมดนะครับผ่านฉลุยตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับอ่าเรียบร้อย ไปดูที่เป้ากันนะครับ นี่นะครับกลุ่มกระสุน ดีมาก นั่นต้องบอกว่าโอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับกลุ่มดีมากๆเลย ชุดนี้นะครับให้เจ้าของปืนทดสอบนะครับยี่สิบห้านัด เป้าก็ระยะสิบกว่าเมตรนะครับตรงนู้น พร้อมแล้ว ยิงได้เลยครับ ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัย ไปดูที่เป้ากันนะครับ ก็กลุ่มดีมากๆเลย นะครับที่ยิงไปเมื่อสักครู่นี้ ขอบคุณครับ มาชุดนี้นะครับจะนอนยิงนะครับตัวสมิธ จุไปยี่สิบห้านัด นะ เล็งไปที่เพจนะครับ อ่ะลืมปลดเซฟ <laughs> ขออภัย ครบนะครับ ทั้ง ยี่สิบห้า นัด ตรวจสอบความปลอดภัย ปืนปลอดภัยนะครับ ค้างลูกเลื่อน อึ๊บ ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อย ตามนั้นนะครับที่เห็น ชุดสุดท้ายนะครับของการทดสอบนะครับกับเจ้าของปืนนะครับจำนวน ยี่สิบห้า นัด นัดแรกจะยิงที่ขวดนะครับ ขวดน้ำก่อนที่เหลือก็ใส่ที่เป้าด้านบนนะครับผู้ยิงพร้อมนะครับ บรรจุแม็กเข้าตัวปืน พร้อมแล้วเริ่มยิง โดนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ระยะประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม เมตรนะครับ โอ้โห ก่อกลุ่ม สวยงามมากๆนะครับ ขวดน้ำนะครับ อยู่ด้านล่าง ครับ รบกวนเจ้าของ
ไม่แตกนะครับ
ทะลุ โอ้โห คมมากฮะ
คมมากครับ
คมฮะ
ออกไปเฉยๆเลยโดยที่ไม่
จุดสองสองคือขวด ทะลุออกไปเลยครับ
ใช่ครับใช่โดยที่ไม่ไม่กระจายไม่
ลูกเป็นคมนะฮะดูนะฮะ อืม นี่คือกลุ่มกระสุนแล้วก็รอยเจาะของขวดน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับผมครับ ครับผมก็ยิงจบลงไปนะครับ กับตัว Smith เอ็ม พี สิบห้าสองสอง นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้นะครับ แมกกาซีนเมื่อสักครู่เนี่ย สิบ นัด ไม่มีปัญหาเลย
สิบนัดไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีเลยนะครับ แต่พอ ยี่สิบห้า นัดนะ
แล้วใส่เต็ม
ใส่เต็มแล้วปุ๊บ มันอาจจะมีหลายปัจจัยนะ ผมมองว่าอย่างนั้น เนื่องจากว่า สองสอง เนี่ย ขออนุญาตนะฮะ มันจะเป็นขอบที่มันเป็น
อ่าจะมีมีริมใช่ครับ
ชนวนริม ใช่ครับ แล้วพอมันเรียงซ้อนต่อกันไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการเกย
กันเกยกัน
เกยกันเองของตัวปลอกกระสุนปืนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย จุดหนึ่งที่เราค้นพบนะครับ ก็คือต้องค่อยๆใส่ให้มันเรียง
ใช่ครับ
เรียงไปเรื่อยๆ เรียงไปเรื่อยๆ นะถ้าอืม
แล้วก็อย่าอย่าอย่ารูดทีเดียวลึกๆอย่างนี้ให้รูดรูดแล้วก็ค่อยๆใส่รูดแล้วก็ค่อยๆใส่
อ่าไม่ได้ ค่อยๆใส่นะครับ ตามลำดับ อาการติดขัดก็จะ
น้อยลงอ่าแล้วก็
น้อยลงนะครับน้อยลง ส่วนประเด็นอื่นเนี่ย มันอาจจะเป็นที่เรื่องของกระสุนปืน นะครับที่
อ่าใช่ครับ
อ่า เมื่อสักครู่นี้เรายิงไปนะ มีการสับนะครับ แต่ว่าไม่ลั่น ก็อาจจะเป็นที่เรื่องของกระสุน
ใช่ครับ
ที่มันด้าน
แต่ว่าวันนี้เราลองแต่หัวดำล้วนๆเลยแล้วก็เป็นลูกลูก standard velo ซึ่งจริงๆแล้วปืนนะเขา
อ่า
recommend ให้ยิงกับลูกลูก high velo
อ่า เพราะว่ามันเป็นปืนที่ต้องใช้เรื่องของ
นะครับ อ่า
แรงดัน
แรงดันนิดนึงเป็น blowback ใช่ครับใช่
ประมาณหนึ่ง อ่า นะครับ แต่ก็สรุปโดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่ผมชอบนะ
ยิงสนุก
ยิงสนุกครับ ยิงสนุกนะ
แล้วก็ด้วยด้วยด้วยความที่ลำกล้องแปดนิ้ว นะครับค่อนข้างสั้นกระทัดรัดนิดนึง
มันกระทัดรัด สั้น ใช่ครับ
แต่ถ้าในอเมริกาเนี่ยจริงๆกระบอกนี้คือปืนสั้นนะครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ปืนยาว
เขาเราคุยกันไว้ก็คือเขาดูที่เรื่องของการมีพานท้าย
ประทับใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยเขาจะต่างกับประประเทศเรานิดนึงนะครับเพราะว่าของเว็บไซต์ของสมิธเนี่ยเขาจะขายตัวปืนแต่เขาจะไม่ขายตัวตัว arm brace อันนี้ไปด้วย
อ๋อ
เขาจะมีแค่ก้านตรงเนี้ย
แค่นั้นเอง
ใช่ครับเราก็เลยตีว่าเป็นปืนสั้นเพราะว่ามันยิงประทับบ่าไม่ได้
อ๋อ ต่างกับของประเทศไทย
ประเทศไทยเอาของเราเอาความยาวลำกล้องเป็นหลัก
ลำกล้อง อ่าลำกล้องเป็นหลักนะครับ ก็ต่างกันตรงนี้นะ แต่ก็โดยรวมถือว่าเป็นปืนที่ที่น่าใช้
ยิงสนุกครับยิงสนุกสำหรับสันทนาการปืนเปลืองลูกอ่ะ
อ่า ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ด้วยตัวที่มันเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ลำกล้องสั้นๆเนี่ย ผมรู้สึกถึง recoil ที่มันมากกว่าปืนยาว
เตะกว่าสิบหกนะครับเตะกว่าตัวตัวสิบหกนิ้ว
อ่า ใช่ครับ
เตะกว่านิดนึง
เตะกว่านิดหนึ่งนะครับ ทำให้เรื่องของการยิงเนี่ยมันได้อรรถรส
สนุกกว่า
ดีขึ้น สนุกกว่านะครับ เรื่องของการที่มันมีแบบแรง recoil กลับมา
ใช่ครับแต่ magazine เนี่ยส่วนถ้า
นะประมาณนั้น
magazine ยาวเนี่ยคือจริงๆอะถ้าลดความจุลดลงเหลือยี่สิบนัดเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะก็ไม่ติด ใช่
อืม
นี่เมื่อกี้นี้เราลองอัดเต็มความจุ
อัดเต็มเลยจริงๆแล้วก็แนะนำว่าแม็กยี่สิบห้านะก็จริง
ใช่
แต่ว่าถ้าเผื่อยิงจริงอ่ะยี่สิบดีกว่า
ใส่สักยี่สิบ
มันก็จะเสถียรกว่า
ใช่ครับติดขัดน้อยกว่าแล้วก็ผมว่าแม็กยี่สิบนัดต่อรอบนี่ก็เปลืองแล้วนะ
ก็เยอะแล้ว
ก็เยอะแล้ว
ยี่สิบห้านัดนี่ได้สองรอบเองกล่องหนึ่ง
โอ้โห สองรอบเองหมดแล้วกล่องหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ โอเค ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะ แล้วก็ได้รับความรู้ด้วยนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับคุณแหลม
ครับแล้วก็มี dot เขียว dot แดงซึ่งเดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกตอนหนึ่งว่าอ่า
อ่า
red dot ตัวเนี้ยมันวิเศษตรงว่ามันปรับได้สองสองสี
ใช่ ผมลืมนะครับจริงๆเนี่ยเราคุยกันไว้ว่ามันมีเรื่องของประเด็นดอทสีเขียวกับสีแดง
เขียวกับแดง อ่าใช่ครับใช่ที่เราคุยค้างกันอยู่
อ่า ผมอะสารภาพกับคุณแหลม แล้วก็สมาชิกด้วยว่าผมอะไม่ทราบว่าทำไมถึงมีทั้งสีเขียวสีแดง ก็เพิ่งทราบจากคุณแหลมนะครับ ได้นั่งคุยกันนะ เดี๋ยวส่วนเรื่องของ detail รายละเอียดเนี่ย ผมอาจจะทำคลิปแยกสักคลิปหนึ่ง
นะครับ
นะครับ เรื่องของ vision การมองเห็น เรื่องของประสาทการรับรู้ของคนเรา ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ยมันรับรู้ต่างกัน การจับภาพนะครับของสีก็ต่างกัน
ก็ต่างกันครับ
อ่า ก็ต่างกันนะครับ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ
ครับโอเค
อ่า โอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับครับผมครับ
ครับ วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ